โอเคนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปบรรยากาศนะครับในการเล่นกับน้องๆนะที่เข้ามาใน Discord นะครับ แล้วก็มีเล่นกับไอ้เจ้าโอด้วยนะครับ ก็จะมีการพูดกันเป็นปกตินะครับ ชัดบ้างเบาบ้างนะครับยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปครับ
เอา ไหนอ่ะ
นี่ไหนอ่ะ ไหนหนูอยู่ที่ไหนลูกอายุเท่าไหร่
เอ่อ รู้สึกครับอยู่ใกล้พี่พี่กลับบ้านไป
ฮะ
ฮะ
เมื่อกี้อยู่ใกล้พี่แต่พี่วาร์ปกลับบ้านไปแล้ว
ไม่พี่หมายถึงในชีวิตจริง
ไม่ ไม่ชีวิตจริงอยู่ที่ไหน
ไปถึงชีวิตจริงอะ
เออเขาจะได้ไปดักตีถูก
โอ้โห
ทุย
ไหนนะไหนนะครับ
บ้านอยู่ที่ไหนเขาจะได้ไปตีถูก
ตีบ้านผมอ่ะ
ไม่ตีหัวในชีวิตจริงเนี่ย ตีหัวในชีวิตจริงไง จะได้ไปดักตีถูก
โอ้ยอย่าไปเชื่ออะไรมันมากเลยเข้าแล้วเถอะ
ไม่อยู่
เนี่ยไอ้ไหนพี่อยู่บนเขาอ่ะบนเขาด้านขวามือแก
พี่ตั้งตี้ดิผม กดแผนที่ดู
เออ ตีกระตังนั่นแหละแต่ไม่ได้เรียก เองเพิ่มเพื่อนพี่ใหม่ยัง
เออจัง
นี่ใช่ปะวะน่าจะใช่อันนี้เนี่ย
มีรถ
ตรงไหนนะ
พี่ชายเนี่ย
ตรงไหนนะฟอร์ดบอกอธิบายฉันมาใหม่สิ
พี่กดใหม่ผมจะกด
โอ้โหก็ไม่แปลกเลยทำไมพี่หมีก็คือแต่ก่อนเคยมาไล่ขุดเล่นไง
แก่แล้วแก่แล้วแหละ
โอ้โหพอขุดปุ๊บเด้งเลยเด้งเข้ามาในตัวเลย โอ้ยให้ตายเถอะไอ้เราก็ไปหาอยู่ตั้งนาน ว่าแล้วเชียวเอ๊ะไอ้ดินเหนียวนี่มันหามาจากไหน
ต้องเข้าใจนะแก่แล้วอ่ะ
เลอะเทอะข้าว
ความจริงอ่ะ ผมพูดความจริงอ่ะก็พี่แก่แล้วอ่ะ
ใครแก่ใครแก่
แก่แล้วอ่ะ แก่แล้ว
ไอโอนี่มันไอ้นี่แล้วเนี่ย มาบ่นบ่นบ่นแล้วก็ไปไหนก็ไม่รู้
มากี่โมงพี่ เขาว่ากี่โมงเขาก็อุตส่าห์มารอแล้วแล้วพี่ไปไหน
มารออะไรก็บอกสองครึ่งปะ
ไม่บ่ายสามโมงที่ผมเป็นบ่าย
อืม
ตอนไหน
จำได้
วันนั้นแหละวันเดียวที่พี่ทักผมนั่นแหละ
จำได้เลยว่า ต้อง ลุงก็ไม่มา
วันเดียวกับที่นัดผมแน่ๆเลย
โอ้โห ไม่รู้ก็เห็นไม่มีใคร ก็พี่ก็เข้าไปแล้ว Discord เอาไม่มีใครใช่ไหมไม่มีใครก็ออกแหละ แล้วยิงตรงไหนเนี่ยถึงจะแบบ ยิงหน้ายิงหนวดยิงตัวมันได้ไปเนี่ย ยิงคนไม่คล่องป่ายิงไม่เป็นแมวเลย เย้ ได้ของม่วงกดอะไรอ่ะเวลาขึ้นอย่างนี้นี่เรากดอะไรกดลูกเต๋าหรือกดอันข้างหลัง
กับไข่
เป็นลูกเต๋าครับมันก็กดได้
อ๋อ
ยกเลิกก็ได้พี่แล้วแบ่งของกันดีกว่าอันดีกว่า
เฮ้ยได้อะไรอ่ะ
กดยกเลิก ไข่พี่ไข่มาผม ไข่แฟรี่
เฮ้ย แล้วทำยังไงดี ไม
เนี่ยพี่
่
มันเป็นพืชให้พี่
ใครลองตีมันแล้วบ้างมัน drop อะไรปะ
ผมจับอะไรอยู่ผมไม่เปล่า
เดี๋ยวลองจับดูแกจับไปแล้วใช่ไหม มันดีปะมันขี่ดีไหม
มันขี่ได้พี่ มันขี่ได้คนเดียวเนี่ยถ้าเป็นพวกบอสจะขี่ได้คนเดียว
มันข้างแล้วมันข้างแล้ว
ผมแนะนำ พี่ตัวเนี้ยตอนเลือกมันเหลือหลอดแล้วพี่อย่าเข้าใกล้มันเลยค่ะ
อุ้ยอุ้ย ทำไมอ่ะโอ้ยอาวุธแพง
เพราะมันปล่อยเขาจะปล่อย skill รอบรอบตัวมัน skill นั้นแรงมากเลย เข้าใกล้พี่อาจจะตายเลยก็ได้ทีเดียว ผมเคยพลาดกันรอบหนึ่ง
เราจะได้รู้ไงว่ามัน drop อะไรพี่ยังไม่รู้ไงเลยว่ามัน drop อะไร โอ้ หน้ากากม่วง
เอาอะไรไปเลยครับผมเอาแค่หน้ากากนี่ก็
โอ้ยวิ่งไปไหนเพื่อน กลับมาคุยกันหน่อย นอนไม่สนใจอีกโอ้โหให้เราตี แกดันไม่สนใจเรา
อ่า ใช่ไหมพี่บอก
นอนเฉย นอนทำไม
บอสกินบอสกิน
ใครเกาเหลาเขาจะชอบประมาณนี้ไหม
ใครจับ
ไม่รู้ ไอ้ควายตัวนี้เนี่ยดีปะใครลองจับมันไปขี่มั้งยังเฮ้ยทำไมมันวิ่งไวจัง
ผมก็ไม่จับแล้ว ส่วนใหญ่เขาจับกันก็จับแบบนี้ครับ
มันคลั่งแล้วทุกคน
ก็พี่
ไอ้ของม่วงทั้งตัวแล้วใช่ไหม
ผม
เหมือนกัน โอ้โห
ได้เป็นอาวุธ ให้เป็นม่วง
อันนี้คืออะไรเนี่ยเล็บหมาเล็บแมว
ของบอส ชุดบอสอะ เอาอะ
เดี๋ยวผมได้อีกอะ
เอาก็ได้นะ
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงครับ
ใครจะเอา
พี่เอาก็ได้
ใครจะเอาชุดบอสนะ
พี่เอาก็ได้
คุยกันนะ
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงครับพี่
โอเค
ใครเอาอะไร
พี่เอาชุดบอสก็ได้
บอสนะเอาได้
ฉันจะได้แอบไปล่าอยู่คนเดียว
พี่คิดดีๆพี่ไปล่าคนเดียว ที่เหลือคนสุ่มได้นะ ไม่รู้อะไรเข้าตัวบ้างกดสุ่มไปแล้ว
แฟรี่ก่อน นี่พี่ไม่ได้จัดบ้านเลยเนี่ย แล้วก็คราฟไอ้นี่ คราฟพวงเงิน
พูดเตือนไว้พี่อย่าลืมซื้อนะพี่
ซื้ออะไร
ในร้านค้าพี่ มันมีที่เปิดบันทึกของราคาเยอะ พี่ซื้อไว้ดีกว่า มาไปเลยพี่ใช้เยอะแน่นอน
ไอเนี่ยไอ ที่ร่อนนี่ เอามาจากไหน
ไม่ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง
ที่ร่อนเขียวพี่เอาไปสุ่มทิ้งหมดแล้วเพราะว่ามันเหมือนพังอ่ะแล้วพอเราจะอัพเป็นที่ร่อนฟ้ามันต้องใช้
เดี๋ยวไปทำ
ที่ร่อนเขียว
ที่เราเขียวพังก็เอามาอัพเป็นฟ้าได้
ก็ฉันสุ่มทิ้งไงประเด็น
มันก็แค่แบบพี่ทำ quest แล้วมั้งจำไม่ได้ส่วนใหญ่ก็ได้มาจาก quest
มีซื้อในช็อปหรือเปล่า
ที่ชอบไม่มี ก็ลองนะวันนี้ผมไม่ได้หาข้อมูลแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้จาก quest
ให้ตาย
พี่ลองมาทำ quest ดู
เออยังไม่ได้ทำ quest เลยช่วงนี้เดี๋ยวลองฟัก fairy ดูดิ fairy ฮะฟักซะหน่อย ดูซิว่าหน้าหนังมันจะเป็นยังไง ตัวสีเขียวที่แกใช้อยู่เนี่ยอุ้ยน่ารักนะ เดินเดินเดินเข้ามาใกล้ๆพี่ดีนายพี่จะดูหนังหน้ามันหน่อย
เฮ้ยดอกมันจะเข้า หน้าชั่วร้ายดีผมชอบ
ไม่หมายถึงไอ้หน้าไอ้ตัว fairy แกตัวเขียวๆอ่ะ เออเหมือน
แค่นั้นแหละ
ดูว่าของพี่มันเป็นตัวเหมือนแกปะอันนี้เป็นผึ้งสีเหลือง
เอาต้องหันหน้ามาครับ
เฮ้ยเจ้าผึ้งน้อยหันหน้ามาให้ดูหน่อย ขี้อาย
ยังไม่ขยับเลยเอา
ไอ้ไหนเห็นตรงตีนเขาด้านหลังพี่ปะ ตัวนั้นตีได้ปะ NPC ปะ
ไหนอะ
นั่นน่ะ มัน นู่นน่ะตรงเขาด้านหลังอ่ะ นี่ เห็นตะกี้แวบๆไปไหนแล้ววะเนี่ยเอ้ยเลเวล60ตีได้ใช่ไหม นี่ไง
ผมเคยตีกบได้แล้วตอนที่บ้านหนูอะ
เหรอ เดี๋ยวขอดูหน้ามันหน่อย นะ
No one rambles through this land with the ease and enjoyment that I exhibit.
โอ้โห
พี่ไปทำ quest
เดี๋ยวนะ ฉันได้ fairy มาฉันยังไม่เอาออกมาดูเลยพี่ได้เป็น ทำไมหน้าตาทุเรศงี้เนี่ย
ผมจับไปขายร้อยไป
เนี่ยเดี๋ยวเรียกมาให้ดู ที่ไหน
ผมไปตีมาแล้ว ไม่รอ พี่ไม่เปลี่ยน
ไม่ฉันว่าฉันเปลี่ยนแล้วนะ
พี่รู้ไหมข้างบนนี้มันหนักนะพี่
เนี่ย
ผีเสื้อพี่ไม่ผีเสื้อไม่ใช่แฟรี่
มันเป็นผีเสื้อไม่ใช่ fairy อะเลย ทำอะไรได้เนี่ย
ทำอะไรไม่ได้
โอ้โห
แค่ ปกติ